สวัสดีจ้า สบายดีค่ะพี่น้องมื้อนี้สิมาโชว์เอ่ออ่าสเปรย์สีเนาะค่ะเนาะแล้วก็พี่ติ๊กจะบอกว่าเนื้อเนื้อครีมแบบใดที่มันจับสีดีเนาะค่ะพี่น้องเนาะเฮ็ดให้สีสดใส อันนี้จะเป็นเนื้อเค้กอ่าที่เนาะค่ะเนาะเป็นเอ่อเป็นเค้กที่พี่ติ๊กทำไว้เรียบร้อยแล้วจ้า เดี๋ยวพี่ติ๊กจะบอกพี่น้องก่อนนะจ๊ะเพราะว่าวิดีโอนี้พี่ติ๊กทำไว้ตั้งนานแล้วค่ะพี่น้องพี่ติ๊กก็เลยหามาลงให้พี่น้องเบิ่งซื่อ แล้วอันส่วนที่เหลือบ่รู้ว่ามันไปทางใดค่ะพี่น้อง <laughs> ก็เลยได้แค่นี้เนาะจ้ะเนาะอย่าว่าพี่ติ๊กเด้อจ้า อ่าพี่ติ๊กจะสเปรย์สีอ่า น้ำเงินข้างล่างเนาะค่ะพี่น้องเนาะคือว่าทำเป็นเอ่อ rainbow นะคะพี่น้องน้ำเงินข้างล่างแล้วก็สเปรย์สีเหลืองแถวที่สอง พอสีเหลืองมันผสมกับสีฟ้ามันจะกลายเป็นแบบว่าเป็นสีเขียวพร้อมค่ะพี่น้องด้านล่าง มื้อนี้นะพี่น้องเดี๋ยวอันก็คือว่าพี่ติ๊กโดนกักตัวจ้าเพราะว่าเพื่อนร่วมงานน่ะเนาะแบบว่าเขาเจ้าเป็นโควิดแหมค่ะ พี่ติ๊กก็เลยบ่ได้ไปทำงานบัดเนี่ยพี่ติ๊กย้านบ่มีเค้กให้พี่น้องเบิ่งอยู่ค่ะเดี๋ยวพี่ติ๊กจะพยายามเนาะค่ะเนาะ เอ่อแบบว่าอยู่บ้านพี่ติ๊กก็จะอาจจะทำแบบว่าเป็น อ่าผ้าอบเค้กอบหยังเนาะจ้าเนาะ อย่าว่าพี่ติ๊กเด้อค่ะ <laughs> พี่ติ๊กก็บ่ทันได้ไปตรวจอยู่เพิ่นบอกว่าให้ สองสาม มื้อให้ค่อยให้พี่ติ๊กไปตรวจอ่าจั่งซี้นะคะพี่น้องเดี๋ยวพี่ติ๊กจะบอกว่าผลเป็นจั่งใด <laughs> โอ้ยซั่นดอก เขาให้หยุดสิบมื้อค่ะพี่น้องบ่ได้ไปทำงานสิบมื้อเดะเนี่ย พี่ติ๊กก็เลยบ่มีเค้กให้พี่น้องเบิ่งเลยบัดนี้ก็เลยเอา เอาคลิปเก่าเนาะค่ะเนาะแบบว่าคลิปนี้ก็บ่ทันได้ลงดอกแต่ว่าพี่ติ๊กก็ถ่ายไว้แต่โดนแล้วค่ะพี่น้องหลายปีแล้วพี่ติ๊กก็เอามาให้พี่น้องเบิ่งก็คือว่าการสเปรย์สีเป็น rainbow เนาะจ้ะพี่น้องเนาะจะด้านล่างจะสเปรย์เป็นสีอ่าอ่าฟ้าหรือสีน้ำเงินเนาะค่ะพี่น้องเนาะแถวที่สองจะสเปรย์เป็นสีเหลือง มันก็จะกลายเป็นสีเขียวพร้อมเนาะค่ะเนาะพอเราเอาแถวที่สามสเปรย์เป็นสีชมพูมันจะกลายเป็นแบบว่า อ่า สีชมพูกับสีเหลืองผสมกันมันจะออกเป็นสีส้มๆค่ะพี่น้อง พี่ติ๊กก็เลยเอิ้นว่าอ่า rainbow เนาะจ้ะเนาะ นี่ล่ะค่ะเป็นการวิธีการสเปรย์สีง่ายๆค่ะพี่น้องพี่ติ๊กก็เอามาให้พี่น้องเบิ่ง พี่ติ๊กก็มาฝอยให้พี่น้องฟังไปนำจ้า พี่ติ๊กมาแจ้งข่าวเนาะค่ะเนาะว่าพี่ติ๊กบ่ได้ไปทำงานพี่ติ๊กโดนกักโตเนาะค่ะพี่น้องกักโตโควิด เฝ้าระวังอ่ะเขาให้อยู่นี่สิบมื้อเนาะค่ะพี่น้องเนาะ อยู่อันกักโตสิบวัน พี่ติ๊กก็บ่รู้หรอกค่ะเขาโทรเอาไปว่าเขาเจ้าอั่นเพิ่งโทรมาบอกเนาะค่ะพี่น้องโทรมาบอกแล้วพี่ติ๊กก็บ่ได้เตรียมตัวเพราะว่าคนร่วมงานในหั้นเขาเจ้าเป็นนะ หลังจากสเปรย์สีแล้วเนาะจ้าพี่ติ๊กก็เอาไข่มุกมาวางตกแต่งแค่นั้นล่ะค่ะพี่น้องหรือเราจะเอาอ่า sprinkle นะคะพี่น้องเนาะ เอา sprinkle มาโรยนะคะพี่น้อง เป็นเค้กวันเกิด สีสดใสเนาะค่ะเนาะเพออยู่นี่เขาเจ้าก็มักสีฉูดฉาด เนื้อครีมเนาะค่ะเนื้อครีมที่ว่าแบบมันสามารถจับอ่าเนื้อเค้กแบบว่าทำให้เออจับสีได้ได้ดีก็คือว่าจะเป็นอ่าอ่า non dairy whip ค่ะพี่น้องหรือครีมเทียมนั่นเอง หรืออาจเราจะเอิ้นว่าเป็นแบบว่าเป็นวิปครีมก็ได้แต่ว่าถ้าเกิดเราเอิ้นว่าวิปครีม แต่ว่าพี่น้องอาจจะเข้าใจว่าเป็นเอ่อ real whip หรืออ่าแบบว่าเป็นวิปปิ้งนะคะแบบพวกวิปนมนะคะเนาะ ฉะนั้นก็คือว่าเอิ้นว่าอ่า บัตเตอครีมก็ได้แต่พี่ติ๊กอยู่นี่เอิ้นว่า บัตเตอครีมหรือครีมเทียมเนาะค่ะเนาะ non dairy whip cream นะจ๊ะพี่น้อง ครีมหมู่นี้น่ะคือว่ามันจะอ่ามันจะกินสีดีค่ะพี่น้องเวลาเราแบบว่าสเปรย์เนาะสีมันจะจับดีนะคะพี่น้องมันจะบ่จาง บ่คือบัตเตอร์ครีมเด้บัตเตอร์ครีมอะถ้าเกิดเราสเปรย์จั่งซี้ อยู่แบบอ่าได้บ่กี่มื้อสีมันก็จางสีมันก็จืดเนาะค่ะพี่น้อง นี่จ้าเสร็จแล้วค่ะพี่น้อง พี่ติ๊กกักตัวสิบวันนี่แต่ว่าพี่ติ๊กก็อาจจะแบบว่าอาจจะทำเป็นเค้กให้พี่น้องเบิ่งเนาะค่ะเนาะอาจจะบ่ได้แต่งเค้กหลายอย่าว่ากันเด้อจ้าขอบคุณค่ะที่รับชมวิดีโอพี่ติ๊ก